โดยการนำของพระวิญญาณนั้นทำให้พระเยซูสามารถมีชัยชนะในทุกสิ่งที่พระองค์เผชิญในถิ่นกันดารแต่ก่อนที่พระเยซูจะเผชิญในถิ่นกันดารพระองค์ได้รับการเติมเต็มโดยพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วเมื่อพระองค์ขึ้นจากน้ำนั้นพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าได้เติมเต็มลงมาในชีวิตของพระองค์ ชีวิตเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเราจะต้องเข้าใจมิติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าและเมื่อไรก็ตามที่เราสามารถดำเนินในมิติของพระวิญญาณไม่แตกต่างจากมิติเนื้อหนังของเราใน 24 ชั่วโมงที่เราตื่นนอนที่เราทานข้าวที่เรา พักผ่อน ที่เราทำงานหรือที่อะไรก็ตาม เราจะต้องคุ้นเคยกับมิติมิติหนึ่ง 24 ชั่วโมงด้วย เราคุ้นเคยกับมิติของพระเจ้าในชีวิตของเราเราจะไม่คุ้นเคยกับมิติของโต๊ะทำงานเราคุ้นเคยมิติของการไป ขึ้นรถเมล์ขับรถไปหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่ามิติของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้ามิติในฝ่ายวิญญาณนั้นเราได้สัมผัสและได้คุ้นเคยมากขนาดไหน เพราะว่าพระวิญญาณของพระเจ้านั้นจะนำชีวิตของเราไปสู่ชัยชนะเสมอ